เวอร์จริงๆไม่ต้องเหนื่อยต่อใช่ไหมคะ
และจริงๆคือ ไม่ไม่ต้องเหนื่อยรอสามร้อยเจ็ดสิบสามทุกคน ทุกคนซื้อเรามาตลอดอ่ะน่าจะรู้ว่าแป้งมันไม่ใช่ราคา
ใช่
เติมเลยครับ
เติมเลยเราจะสามล้านแล้วสามล้านแล้ว
มา
คางโยกกันคางแตก
อุ้ยจะสามละแพ็คกันทันไหมคะ จะมีการยกเลิกไหมคะตอนนี้ TikTok
ทุกคน
ยังไงคะ
เดี๋ยวจะเติมแป้งให้ทุกคนยังอยู่กับแป้งนะซึ่งแป้งยังไงก็ work ที่สุดจริงๆเติมแป้งยังเติมแป้งยัง
คางจะแตก น่าจะขายวันนี้
วันนี้คุณต้นตอมาแบบไม่ได้ยินเสียง
ตอนนี้ราคาแอบเด้งแล้วนิดนึงคูปองเริ่มหมด
อย่ายกเลิกนะ อย่ายกเลิกนะลูกค้าบอก
แปดเก้าถูกมากๆ อย่างที่บอกว่าปกติอ่ะตลับละสามเก้าศูนย์นะสามเก้าศูนย์แล้วขายสี่ร้อยกว่าตลอด
สองกล่องแล้วนี่
ใครจะกดกดได้เลยกำลังจะเข้าสู่สองล้านเก้านะครับสองล้านเก้าเนาะและตอนนี้
สองล้านเก้าได้ไง
เก้าแล้วว้าวแสนเราจะไปถึง
แล้วเราจะเลิกขายแล้ว
ล้าน
ไม่ขายแล้ว
จริงใครจะกดกดได้เลย
ขอสามล้านก็ให้สามล้าน
บอกว่าอยากได้ไม้อย่างเดียวก็ต้องมา
ไม้อยู่นี่
เอามา
พี่ก็พี่ก็ไปที่ไหนไป
ตรงนี้เอาใหม่
เอามาเหรอคะเอามาเหรอคะ
เติมเราเติมแป้งยังต้นตอยัง
เอาแป้งเอาแป้งเออ
เติมเติมแล้วกดได้เลยอย่างที่บอกว่า
ทำไมทำอย่างนี้กับ
วันนี้
แปลแปล
ยังไงก็ตามของดีเซ่
คุณจะสามล้านแล้ว
อย่า
มาเร็วโมเน่มาเร็วลูกมามา
จะสามล้านแล้วเร็ว
มาขึ้นมาขึ้นมา
เก่ง
อันนี้อะไร
นี่นี่เออมีมีสองตัวนะเดี๋ยวสามล้านแล้วนะ จะบอกคูปองหมดของหมดนะคะ อ่ะขี่พี่ม้าไป
ทุกคนถ้าไม่อยากได้ไม่ต้องกดนะเราไม่ได้อยากได้ยอดขนาดนั้นนะ
เอาตังค์ไปเอาตังค์
ขึ้นเหรอ
เอาตังค์ไปซื้อได้
ไม่ไม่อย่างนี้อย่างนี้ของอ่ะจริงๆวันเนี้ยที่ทุกคนกดอ่ะถ้าใครเคยใช้ดีเซ่อยู่แล้ววันนี้ถูกมาก
ใช่
และอย่างที่สองคือ ถ้ายังไม่เคยใช้แนะนำให้ลองเอาแป้งไปใช้ถ้าเป็นคุณผู้หญิง
ทุกคน
แป้ง
จะไม่ทันกันแล้วนะ
อันนี้อะไร
หมายถึงว่าไม่อยากได้ยอดปลอมเราอยากให้คนได้ของ
อะไรอะอะไรอะ
อย่ายกเลิก
อะไรอะ
เซ่นะ
อันนี้อะไร
เพราะว่าทำไมยอดไม่วิ่งเมื่อกี้เพราะว่า
อะไรอะ
อ๋อ
ดีเซ่ให้
อันนี้
ตายแล้ว
อันนี้อะไร
ตัวอ้วนตัวอ้วนอยู่นี่
ทุกคน
ว้ายเร็วลูกเดือนหน้าเจอกันอีก
ระบาดมา
ร้องเลยนะสามธันวา
วันนี้ไปหา
วันนี้
วันนี้เราไปดูจอหนู
ว่าอย่าเพิ่งรู้อย่าเพิ่งจ่ายเงิน
ดูจอ
มา
มีด้วยเหรอโมเน่
ของใครกัน
อันนี้มาเลยเอาดิ
โมเน่ไปทุกวันแล้ว เก่งมาก
เออเดี๋ยวเพิ่งจ่ายฉันตลก
แม่ถือหน่อย
สุดยอด
มา
พี่บุ๋ม
โมเน่มาเร็วลูกมา
อ่ะถือเหมือนกันเร็วเราถือโชว์พี่ๆคนนี้ถือโชว์พี่ๆหน่อย
เออพี่
ถือโชว์พี่ๆเร็ว
เก่งมาก
เอาอันนี้ด้วยอ่ะงั้นพี่ถืออันนี้อ่ะ
พี่เน่พี่เน่มองนะบิ๊กบิ๊กอยู่ไหน
ดูดูดูของพี่คิวซิดูพี่คิวมีตัวอะไรบนเคสซิดูโมโม่ดู
ชอบแอบมองพี่แก้มขอบคุณค่ะ
เขาชอบแอบเขาไม่กล้าคุย
ขอบคุณค่ะ
นี่ดูน้องดูคนนี้น้องดูเล็บคนนี้
ผมบ่อยมากเลยนะ
เออแม่โพสนะอ่ะไม่ได้โพสไม่ได้โพสด้วยค่ะพร้อมกัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มองกล้อง
นี่นี่มองกล้องมองกล้องครับ
ยิ้มหวาน
ปิ๊งปิ๊งด้วย
เออ ทุกคนโพสเก่งมากตบมือให้ตัวเองค่ะ
มันแต่งหน้าดีแต่มันหน้าแต่งหน้าดีด้า
เราพักกินข้าวกันไหมหรือว่ายังไงสามข่าวเราเลิกขาย
เดี๋ยว
เลิก
ไม่แต่แบบ
เลิกขายไง
เดี๋ยวน้อง
น้องไม่ไหว
จะนอนยัง
กลับเลยไหมคะ
เดี๋ยว มีของให้คู่กัน
โอทีไหมเนี่ยคุณเมย์
ใคร
เขา
พี่พีมีของว่ะ
มีของรับหลานจริง
น้อยไม่ได้จริง
น้อยหน้าไม่ได้จริง
ๆคือผมไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่านะ แต่ว่า
ๆหนึ่งสอง
คือให้
ยังไงนะคะ
เป็นของให้รับขวัญหลานนะครับกับการเจอกันครั้งแรกอีกคนนึงนอนแล้วให้ข้อข้อเท้าแต่ไม่รู้เล็กไปหรือเปล่า
เก็บไว้อะไร
นี่ไง
โอ้ยเสียหน้าไม่ได้จริงนะ
หันหน้าไปทางนู้นลูกหันหน้ามีทอง มีทองน้องเป็นทองค่ะ
นี่นี่
ร้านร้านแกงแล้ว คือร้านบอกใส่ได้แน่นอน
ข้อมือ
ร้านแกงเหรอ
ใช่บอกว่าบอกว่าจะใส่ข้อเท้าน้อง
ข้อมือได้
เขาบอกว่าได้นะอุ้ยได้
อ้าวโดนแกง
ก็เหมือนไปผูกจิตลูกเขาไปแล้วอะ
ใส่ใส่เผื่อโซ
อุ้ยทองโมเน่อยู่นี่เหรอ
โอ้ยทอง
อุ้ยมีทองแล้ว
โมเน่มีทอง
ใส่ได้ไหมใส่ได้เดี๋ยว
เพราะว่าแม่ก็มี
ไม่มีอ่ะพี่
แม่ก็มีกำไรอันนี้
พี่ขอได้ไหมพี่ขอได้ไหม
ไอ้ของ
ได้แล้ว
อันนี้น้องด้วยนะ
ได้ไหมเอา
ได้แล้วน่ารักไหม
น่ารักมาก
อ่ะโชว์โชว์พี่
โมเน่โชว์หน่อยค่ะ
น้องอยากใส่อันนึงไหมคะหรือเอาให้น้องนะ ถือให้น้องนะ
น่ารัก
น่ารักมาก
แล้วอีกแล้วพี่พีใส่ให้ไหมลูก
ได้แล้ว
นี่ไม่ได้ไหม
อันนี้วันนี้ใส่ไปแล้วในนี้ลูกใส่ไปแล้ว
อันนี้
อันนี้เราเอาใส่ไปแล้วลูก
เน่
เน่
บุ๋มพูดก็พูดนะเน่ได้อะเพราะบุ๋มเกทับพีทไว้เน่ขอเส้นหนึ่ง
ทองกำลังขึ้น
บุ๋มขอเส้นหนึ่งทองกำลังขึ้นขอเส้นหนึ่ง
เพราะว่ามี
เน่
น้องมีของ
ไม่ให้เหรอ
นี่แน่จำจำกันนะจำกัน
จำกันนะอันนี้เอาไปให้ใครคะเนี่ยไปให้ใครคะ
ของโซนนะ
อันนี้ไปให้
ของน้องนะ ไม่ได้ด้วย
นี่อันนี้ของโมเน่นี่ของโซโซ
ไม่ได้
เออ
มีทองครับป่ะ
เอาพี่พี่มีทองหรือเปล่าถามดิ
ไม่ไม่มีน้องหรือเปล่า
เออนี่ถามดิพี่จะมีทองกันหรือเปล่า
พี่พี่มันเลยดอกไม้มี
พี่พี่ไม่มีแพ้พี่ดูใกล้ๆสิแพ้พี่พี่ดูใกล้ๆสิ
ไปปวดสิ
พี่ใกล้ๆสิแต่หนูที่ใส่ข้อมือ
โอ้ยทองโมเน่นะ
โชว์ข้อมือด้วยดิจิ
ขอนะ
โชว์ข้อมือ
ได้
เฮ้ย
ขอนะ
ถามพี่พี่พี่มีทองไหมคะ
พี่มีทองไหมคะ
เอ๊ะ
มันนี่ดูสิของแม่ก็มี
พี่ป้อนนะเขาบอก
โอ้โอ้ดูให้พี่พี่ดูจิโชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อน เออเออพี่พีให้เออใครให้คะลูก
พี่พี
พี่พีให้หนู
แล้วแล้วม้าแล้ว
พี่พี
แล้วม้าใครให้แล้วม้าใครให้
ขอบคุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
ดื้อไหม
พี่พี
ใช่
แล้วนี่ที่อะไรคะ
แล้วม้าใครให้
เขาเขินพี่บุ๋ม
ใช่สวยไง
พี่บุ๋ม
งั้นขอบคุณพี่พีได้แม่ไอ้ที่เราสอนมาอ่ะขอบคุณอ่ะขอบคุณพี่พีกับพี่บุ๋มหน่อยลูกอ่ะมาจูจิขอบคุณค่ะขอบคุณนายคะ
จุนตาไม่มีอะไร
มันเป็นกระเป๋าที่เราไปใส่กันอ่ะเราใส่ไว้แล้วหนูถึงให้น้องด้วยนะอ่ะเรียบร้อย
เดี๋ยวมัน
อ่ะเดี๋ยวหนูขอบคุณพี่บุ๋มด้วยขอบคุณพี่บุ๋มยังไงคะขอบคุณพี่บุ๋มอ่ะหนูขอบคุณพี่บุ๋มด้วยอ่ะขอบคุณพี่บุ๋มด้วยค่ะ
แต่
ใส่ไว้นะ
แล้วเก็บ
เก็บก่อนเก็บก่อน
แต่
อ่ะแม่ทำให้ค่ะ
แต่ให้เราด้วย
ใส่ใส่ให้น้องนะอาจจะปิดไปก่อน
ตอนนี้เจ็ดหมื่นสามพัน
แต่ให้นะ
ใส่ไปถึงให้น้อง
แต่อันนี้ให้
ใส่น้องโอเค
ให้ฮะ
อ่ะขอบคุณพี่บุ๋มก่อน
กับดุนดา
ขอบคุณครับ
มองตาพี่บุ๋มแล้วก็ขอบคุณ
ไป ไปกับบ้าน
บุ๋ม
ไปกับบ้านบ้านดำไหม
เรากลับบ้านเราไม่
กลับบ้านเราไม่กลับบ้านเราไม่ไม่ใช่
ตายเลยกลับบ้านเราไม่
ได้ทั้งช้างได้ทั้งม้าได้ทั้งทอง
ต่อยเนี่ย
กลับบ้านดำไหม
กลับบ้านแล้วลูกกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไปกลับบ้านแล้วโอ้ย
ให้ค่าขนม
ขอบขอบขอบคุณหน่อยได้ไหมลูก
ตาตาตา
เอาใส่กระเป๋านะลูกเก็บไว้แม่ทีหนึ่งได้ไหมคะขอบคุณแม่ทีหนึ่งขอบคุณอ่ะขอบคุณก่อนเราคุยกันมาแล้วขอบคุณเนี่ยไปเร็วกลับบ้านกัน
ห่วงทอง
ฉลาดมากจริงๆต้องหวงทอง
อันนี้ค่านมนะคะ
จะได้ไปซื้อบ้านไง
ไปไปถืออันนี้ถือให้โซโซ่ไปอ่ะไปอันนี้อ่ะไปไปอ่ะขอบคุณขอบคุณพี่ก่อนเร็วๆขอบคุณพี่ตังไงจำจ้ามองตานี่มองตาอ่ะเดี๋ยวเขาคืนหัวดูมองตาจ้าค่ะ
ตอนนี้เก็บเงินเก็บทองก่อนค่ะไม่สะดวก
ไม่สะดวกมองกล้องนะคะเก็บเงินเก็บทองอยู่
กลับบ้านเหรอไม่ไม่เลย
สลับ
เสร็จแล้วนะ
แกทองเอาออกเหรอ เอาออกเหรอ เอาออกอ่ะเอาออกค่ะ
เก็บทองก่อน
เก็บทองก่อน
ทุกคนค่ะเดือนหน้าเจอกันสามธันวานะสามธันวาถ้าเกิดมาอีกจะเบื่อไหมทุกคนพิมพ์มาหน่อยเร็ว
เดี๋ยวบ้านไปบ้าน
ทองนี่
แมตช์หยุดโลกนี้สามธันวาคมมาอีกคนดูจะดูไหม
ทีเดียวก็ได้
สามธันวา
เก็บเงินเก็บทองจริง
อยากให้มาอีกถ้าอยากให้มาอีกพิมพ์มาอีกให้หน่อยค่ะ
เก็บตังค์ใส่กระเป๋า
ถ้าอยากให้มาอีกพิมพ์มาอีกขึ้นคูณให้หน่อย
อยากใส่แล้วตอนนี้
เอาใส่แล้วเหรอเอาใส่ มามามา
มา
ไม่ไม่ใส่อ่ะใส่เองใส่เองได้ได้ได้ใส่เองใส่เอง
โลก
น้องจะได้กลับบ้านนอน
สรุปสาม
สามธันวาได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้สามธันวาเจอไปบ้านโมเน่กัน
เลิศ
บนเลิศ
รอบหน้าเราจะไปบุกบ้านเขาบ้าง ถ้าทุกคนบอกว่าไม่เบื่อขนาดนี้อ่ะตอนนี้จะกำลังจะเจ็ดหมื่นเก้าละ
แล้วไปบ้านเน่เน่ต้องมี
เจ็ดหมื่นเก้าพันคนดู
มีของเล่นให้เล่นไหมเน่เน่
ไปอ่ะเออเรียบร้อยอ่ะอ่ะหนูใส่ไปไปไปขออนุญาตอ่ะไปเรียบร้อย
ถ้าทุกคนไม่เบื่อสามธันวาคมเรามาเจอกันอีก
นะคะแม่
ลงตารางให้หน่อย
โอเคค่ะ
สรุปเรา confirm กันตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ได้
ดีใจไหมพี่พีได้เจออีก
ดีใจ
พี
นี่ค่ะนี่
ให้จำก่อนเดี๋ยวเดือนหน้า
วันนี้วันนี้นี่ใคร
กลับบ้านกลับบ้าน
ก่อนกลับบ้านก่อนกลับ
กลับบ้านกลับบ้านอ่ะตอบแม่จะคือรอแล้วนี่ตอบนี่ใครนี่ใครคะ
ง่วงแล้วไม่ไหวแล้ว
เก่งมาก
วันนี้วันนี้แค่ขี่ม้าก็เหนื่อยแล้ว
ขี่ม้าเขาหอบเลย
กลับบ้านไปบ๊ายบายพี่นะน้องเก่งมากเลยบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บาย
อาจจะ ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์เลยลูก
ปิดไลฟ์เลยพี่จะได้
พี่ก็อยากพักเหมือนกันปิดเร็วๆปิดตรงนู้น
ปิดตรงไหน
เฮ้ยนี่ปิดตรงไหนนะทำเป็นไหม
ปิดแล้วปิดแล้วไม่ไหวแล้วพี่ง่วงนอนเหมือน
พี่ก็เหนื่อยแล้ว
เร็วเร็ว
พี่เที่ยงคืน
อุ้ยอุ้ยเลิศ